มือเอฟซี จักเขาจังใด เขาอยากใกล้ชิด เขาอยากนอนนำ เขาอยากจังใด เขาเมากรีดยางแล้วอ้อน <laughs> มันนั่งตัก <laughs> เงียบป้อม ฮะ ขาดความอบอุ่น <laughs> โอ้ยไม่ต้องขาดความอบอุ่นนะคะ ฮะ อยากหยอกโอ้มันมากรีดยางตั้งตีสามนี่สิ เมามาแล้วแกปอม ได้เวลาเล่นแล้วว่ะเมาว่ะ มันนี้บ่เล่นน้ำ เห็นปะ อืมอย่าอย่า อย่ากัดนะจ๊ะ นี่น่ะเสียงเว้น เมา เมาเมา กระดะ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 สลัด กระดิ่งกะหาเอฟซีบังโอ้ยเสียงกระดิ่งเก่งเลงเก่งเลงหาย ยามคืนนั่นหมาบ้านอื่นเขามาแล้วตกติดกระดิ่ง สิได้ฮู้ว่ามัน อยู่ว่าอยู่เขากัดมันบ่กัด มามามา ฮะ มามา มามา เอามา มึงมึงเพิ่นเพิ่นเพิ่นบ่ปล่อยเลย สิให้ขนาดใดเอา <laughs> อย่าโดด ไป ไปพุ่น ไปหาเสือสีชมพูพุ่น เอ้อเพิ่นโดดซ้ำ มึงตีนเพิ่น อาบน้ำปะเมามาอาบน้ำปะ ฮะ อาบน้ำบ่เมา ผมคัน ผมไม่อาบหรอกน้ำผม กับละเกาอยู่ คันหู <laughs> คันหูไม่รู้เป็นอะไร <laughs> โดดโดด เมื่อได้สิกลับบ้านนะมาแต่ตีสามนี่ว่ะ นอนก็หิวนอนหิวข้าวก็หิวข้าวว่ะ ท่านแล้วอีกจังหน่อย ท่านชายยังไม่เสร็จเลย อื หาแนวเงียบบัดนี้ นี่ละหมาอันพื้นบ้าน ไทยบ้านเขาสิเป็นสี่ละเขาสิกัดเขาสิเงียบ สิให้ให้สิกินแบบเพราะตามมีตามเกิดเมืองยางกัดเริ่ม ใบบ่มีแล้ว เอฟ ซี แต่ปลาหนีมันออกดีกว่าหมูมันไข่อยู่ อือได้ยินเสียง มันสงสัย มันสงสัยพูนเสือสีชมพูไกลๆพูน
บ้านว่าเหมาะสมเป็นสินสอดตอนตอน
เอาละ ได้เวลาสนุกละ
เพิ่นอยากเห็นเฮาฮักเฮาแพง เบิ่งแยงกัน
ไผละเมา
ฟังก่อน
สกมวยสกมวยอ่ะเออสกมวย ครูปรับมาแล้ว
ครับ
ครูปรับมาแล้วเอ้ย
เอ้ยบ่ทันได้ว่างหอนมีดบ่ย่านถึกมีดว่ะ ล็อก สู้เลยเด้อสิ
ทั้งไหนน้ำเงินทั้งไหนแดง
มันล่อมันล่อมันล่อบอหมูตีจังแล้วเด้อ สู้เลยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
กอดกอด
เบิ่งล็อกล็อกวงในอย่างเดียวนะครับวงในเออ เออ
ลุกขึ้นเมาเมาเอาสู่เข้าสู่เข้า